นั่น นั่น เฮ้ย ปลาตัวนี้แม่ ตัวนี้แม่ ตัวนี้แม่ ว้าว โอ้ย ปลาตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ย ใหญ่ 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 โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้อง เบิ่ง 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 นี่แม่ อุ้ย อุ้ย ตัวใหญ่คัก ตัวใหญ่คัก ปลาหลุด หลอด หลอด ใส่ ใส่เลย ใส่เลย ว้าย โอ้ โอ้ ปลานี่ของเซียนหลอดพี่น้อง เฮ้ย แต้ม แต้ม เอาแม่ เอาเลย เอาเลย ปลา เอ้ย เอ้ย ปลา ปลาไม่เฮ้ย สวัสดีครับ เอามื้อนี้พ่อใหญ่พามาหาปลาพี่น้อง ว่าสิมากัดด่าง นี่แหละโค้งนี่แหละพี่น้อง มื้อนั้นปลาบอนหลาย ก็เลยอยากมากัดพี่น้อง เอารอทีมงานจักหน่อย แต่มื้อนี้คือเป็นเงียบๆ ว่ะ นี่ไหม บ่บอนปานใดวะ คือมันเช้าอยู่ก็บ่รู้คือกัน ตอนนี้ก็ประมาณ 3 โมงเช้าพี่น้อง เอารอทีมงานจักหน่อย เอามาแล้วทีมงาน ทีมงานมาฮอดพอดีพี่น้อง สี่คน เซียนแต้ม เซียนหลอด พ่อใหญ่เพีย เซียนต่อย เอาเข้าไม้แล้วพี่น้อง ว่าสิเอาโค้งนี่แหละ แต่กับปลาเงียบอยู่ มันอาจจะหนาวก็ได้ ว่าสิบ่ไหลก็เลยไหลจักหน่อย สวงสางไล่ปลา ปิดด่าง เรียบร้อยพี่น้อง คลองน้อยๆ นี่แหละพี่น้อง แต่วันนี้มันหนาว อากาศหนาว ลมหนาวมาแล้ว ทีมงานอาจจะหนาวจักหน่อย แต่ก็สู้คือเก่า ก็คาดว่าสิมีปลาแหละพี่น้อง โอ้โห ยายเพียว่าสิจัดคนแรกเลย เอาดอกแรกมาเลย ยายเพีย เออ แล้วจะมาพี่ โอ้ งามตัวพี่น้อง เฮ้ย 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 แต้มไปแล้ว เอาละ ผืนสอง เฮ้ย ต้อย ปลาตัวนี้ ปลา หันหลุดๆ เลย เต็มคักเต็มเนี่ย โอ้ยโอ้ยใส่เลยใส่โอ้บอกเลยว่าตัวนี้จ้ะมีตัว ว้ายเฮ้ยติดตายแล้วตายแล้วเร็วเร็วเร็ว ว้าตัวนี้ไหม
ดึงแหลง
นั่นแหท่านโลกอยู่ฟังพุ่นไหม แต่อะไรดอกมันอยู่ในหาละ เฮ้อเฮ้อนี่ไหมยังอ่ะไปพี่ใกล้ใกล้ใกล้ โอ้ดึงขอดกระช่างเจ้าของมาเร็ว เอาช่างออกกันเอาช่างกัน โอ้หวานบอลทุกคนเลยวะ เฮ้ยแต่มุดเหรอวะ ตามไป เฮ้ยโบท่านพะนะ เอาแบ๊มีปลาโดดมีปลาโดด รถที่โยนเลยบัดนี้ โอ้ <laughs> ออกสามเหลี่ยมหามันเขาหามันเขา ออกสามเหลี่ยมเลย พื้นหนึ่งอยู่นี่เนาะ โยนโยนเลย ต่อย เป็นคลื่นพะนะเป็นเครื่องเป็นเครื่อง โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาสองมุมเลยวะนี่ เสียงใส่วะเฮ้ยแต้มเสียงอยู่ฟังไหม
ไปห้องเขา
ป้าไปห้องเขาเลย เฮ้ยโอ้งามอยู่งามอยู่ ไปตาม ฟังเลย มันสวบหัวเขาขึ้นยังวะดังจุบมือนึง เร็วเร็วป้าเร็วเร็วเร็วตัวใหญ่คักตัวใหญ่คักป้าเร็วร้อนร้อนใจเลยใจเลย ว้ายถึงบ่ป้าบ่ทัน บ่ทันบ่ถึง
วมละ
ป้า เอาบ่เป็นยังบ่เป็นยังแต่มาหลุดเทียนเต็มมุดแล้วมุดแล้ว โอ้ยมุดแล้วมุดแล้วพี่น้อง เฮ้ย
ตัวหน่อยเนี่ยตัวนี้
มันขึ้นละตัวสิวะ ตัวมันโดดไงเด้
คุณบอกแหอยู่คนละ
เฮ้ยมันอาจจะคนละตัว เอากระชังมาใส่เลย ประตูประตูประตู หลุดหลุดเฮ้ย
เดี๋ยว
ป้ามันโดดขึ้นไงอยู่เนาะ
คุณตัวใหญ่อยู่ ตัวน้อยว่าแม่น
โอ้ยคนละตัวคนละตัว คนละตัวกันนะ
มันจับ เหยียบปลาป้าจับตัวเดียวเนาะ หาตัวไปนะ มันเหยียบตัวใหญ่กว่านี้อยู่
เราลงไปซอยกันละพี่น้อง
นี่จับไป
อันนี้คือปลา เสี้ยนต่อยแล้ววานไว้ที่ปลาโดด เอาแต้มมาซอย พอเล่าเหรียญนำเล็กบอกให้ได้
วันตัวใหญ่กว่านี้อยู่นะกูเหยียบ
โอ้จับตัวหนึ่งไปแล้วมันบ่นี่
มันตัวเดียวกัน
สองตัวสองตัว
มันดิ้น ตัวเดียวเหรอสองตัวนั้นก็มาเลย ดีก็ไม่ได้ไหม
ดีกว่าบ่ได้
บ่แม่น
ฮะ
แม่นปลาตัวใหญ่อยู่ในแห
เอาหมุดเบิ่งให้ดีกันนะ
เห็นออกมาหมดอะไรล่ะ เหยียบตัวใหญ่อยู่กันล่ะ
อุ้ย
เดี๋ยวปลาแพ้กัน
เฮ้ยเพีย
โอ้ยเอาปลา
ว้ายเพียปลาดุกป่ะนี่สองเลยแม่เฮ้ย เอาพี่น้อง
ได้ตัวเดียวดี
ปลาช่อนปลาช่อน
ให้ก็บ่ได้
โอ้ตัวงามตัวงาม ปลาทูปลาดุกเราก็ได้ปะในเพียไหม
มีหมดจกเอาอยู่นี่
โอ้งามอยู่ดอกเว้ย เอา ใส่สวย <laughs> มีแต่ผู้ดึงปลาขึ้นมานี่โอ้โอ้โอ้ปลานี่ของเสี้ยนหลอดพี่น้องนี่ ปลาทั่ว ดึงขึ้นทุกคนไหม
เอ๊ะบ่อน
โอเคโอเคตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ เก็บเลยนี่เรียบร้อย
มันถือแค่กู
มาเจ็บเฮาเจ็บ โอ้พี่น้อง ปลาคอไหลอยู่มือนี่ รุ่นปลาคอกัน เจ็บ เอาหมานแล้วพี่น้องได้ทุกคนแล้ว ตามเอาไม่เอาเลยเอาเลย เอ้ยเอ้ยปลาไม่เฮ้ย เอาแม่กอดเอาเลยกอดเอาเลย
ปลาเขาอยู่ไหม
ไม่ปลาตัวนี้ปลาตัวนี้เป็นโล่เลยวะ เฮ้ยปลาตัวนี้โดดไหม เว้ยผู้ใดเฝ้าอยู่นี่ได้แล้วต้นปลาตัวนี้มีขึ้นอยู่นี่ นี่นี่
ปวดไปพุ่นหรอ
ไม่มาพี่เหรอแม่
โอ้ย
ปลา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  โดดไหม โดดบึ้มบึ้มเลยไหม มันจะขึ้นไปเหอะนั่น ทางพุ่นก็จะขึ้นไปเหอะนั่นเอาคิดเบิ้ง ปลาจะขึ้นเนี่ยผู้ใดอยู่ริมเนี่ยมีโอกาส ตัวปลาคอใหญ่
ปลาคอใหญ่ กินยาก เอาตัวทำงานพอดีพอดีเลย
โอ้พี่น้องพี่น้อง มีรุ่นปลานี่งาม ขึ้นทางไหนได้ยายเพียเตรียม เฮ้ย หัวดำๆมึงเห็นยัง โอ้ยเราบ่ทันเลยว่ะ คือออกดำๆว่ะ เฮ้ยเราบ่ยอมนะ เราบ่ยอม เราบ่ยอม เราบ่ยอม
นี่ทางยาวๆนี่
เราบ่ยอม
ผมฟังเฮ็ดแล้วเราเฮ็ดละ
เฮ้ยเราบ่ยอมว่ะ โอ้ยตกคนตกน้ำ เออถือนั่นนะซื้อนั่นละ
เจ้าเร็วกว่านี้มันได้เลย
ซาจังหน่อยที่เขาคือเขาล่ะสามันที่เขา โอ้ยังวะ
เห็นมาเห็นมาเข้ามาแล้ว
พี่พี่ เฮ้ยปลายัง ปลายังโอ้นั่นนั่นเฮ้ยก็เป็นสั้น ปลาบานลงไหม เฮ้ยแจ้มบานลงคุ้มได้ไหม
ไปทางนั้น
พี่พี่
ตัวน้อย
ปลายัง
ตัวน้อยลูกคอปะกว่า
อุ้ยปลาคนน้อยว้ายพี่พี่ โอ้ยชั่วเนี่ย ปลาพี่ ปลาพี่พี่ไหมเฮ้ยสี่เป้าทีเดียวนั่นละ โอ้สี่เป้าไห้บ้างหันแน่นอนวะ นั่นใช่เราใช่เราพี่น้อง สุดยอด
ตัวละตัวไป
เอาไงพี่ดึงขึ้นเลย ปลาบ่อนโดนๆแล้วยังได้อยู่ ถือว่าหมานแล้วแล้วหมุดหาอีกอยู่ สีมีอีกบ่ เอารอปลาบ่อนพี่น้องปลาใหญ่มี โดดให้เห็นแล้วจังสิเขาแหไผ เออแต้ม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  ถึงมั้งเนาะ
ลงมาตั้งแต่กูได้ให้
เอา
ปลายันน้ำแห้งปลานี่แม่จะฟังไหม
ตัวนั่นละตัวนั่นละ เอามามือปลาดุกก่อน นี่พี่ โชว์หน่อย โชว์หน่อยอู้ ปลาตัวยี่พี่แม่
ไปเที่ยวไผ่ละเฮียเจ้าคนนั้น
ไผ่อีกแล้วแม่เพื่อนนั่นไผ่อีกแล้วแม่ ออกผู้เดียวได้ไปอยู่ฟังนั่นเล่าเห็นบ่
เขาบอกว่าอย่าจับไว้นะ
ปลาเก็บปลาดุก เราได้หลายแล้วพี่น้องปลาดุกตัวที่สองปลาคอกับหลายตัวแล้ว
มันบ่อนเนี่ยไปเที่ย ตัวมันบ่อนใหญ่กว่าตัวเจ้ากำขึ้นที่มันตัวมันไผ่กัน
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยปลาคอใหญ่ตัวนั้นเฮ้ยไปยัง โอ้โห โอ้ยสุดยอดเลยวะ ไป ดึงถึงอีกแล้วว้ายงามงามงามเอ๊ะสองเหรอบ้านนี้ <laughs> โอ้ยเบิ่งได้พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ตัวนี้ไหม อุ้ย อุ้ย ใจ ไม่บ้านนี้ งามงามงาม อีกแล้วอีกแล้ว เฮ้ย ป้าพี่น้องดึงขึ้นอีกแล้วไหมเสียแต้มมาดิเบิ่งหันเสียต่อย ไม้นี้สุดยอดเลย
จับปลาไปถือทางลุกเมื่อเดือน
โอ้ตาย คนให้ติดตกน้ำ โอ้ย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  เฮ้ย มัน
ไอ้เที่ยมันตายแล้วมัน ไพ่สองเที่ยแล้วน่ะ
บอยเราเงิน วันอู้นั่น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  สวย โอ้ โอ้ผุนมันอยู่มุมไหมป้าหันลุนๆเลย
สีบ้าน
ถึงบ่
บ่ถึง
ป้าหันลุนๆเลยเอาไปแล้วไอ้ โอ้ถึงป้างามแท้ สุดยอด ผมมีตัวกันนะ เกิ่งงามเลยบางอันอู้นี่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 รถ เออเอาละพี่น้อง โอ้ได้วานบอลทุกคนวะ สุดยอดเลยมือนี่ เฮ้ย หมูโดนเถอะวะ ไอ้เพีย โอ้ยเอาไปโพพุ่นวะ <laughs> ไปโพพุ่น พวกพุ่น ยิ้มแล้ว ยิ้มไป ยิ้มไป
ตัวเดียวเห็นละ
เฮ้ยตัวเดียวนะ เฮ้ยยิ้มไหมเฮ้ย
ขอหน่อย
เฮ้ยมันคือว่าปลาขาวบ่น้อยเด้นี่
เฮ้ย
ปลาขาวน้อยพะนะ
ฮะ
ปลาขาวคนละตัวติ
ปลาบ่อนใหญ่อยู่
ปลาขาวน้อยแล้วว่ะ ตัวเดียวอุ้ยพันแหตีนี่ว้ายพันแหเลยไหม เมียมึงเนี่ย เฮ้ย ฉันพันแหว้ายเนี่ยนึงเลยให้เราปาด อ๋อเราพันมาแล้ว
เด้
อ๋อโอ้นี่แหละตัวดำๆที่เห็น เอาช็อกเกอร์กับมีพี่น้องสองตัวเลย โอ้ปลาคอโอ้คุ้มว่ะคุ้ม โอ้ หลุดเท่าไหร่โอ้นี่ช็อกเกอร์ ช็อกเกอร์ตัวหนึ่ง อุ้ยปลาคองามอยู่พี่น้องพุ่น พุ่นสวยปลาคอ
เอาเกลือไปกี้วะ
ช็อกเกอร์
เป็นตัวห้านี่นะไพ่
โอ้สวยเลยพี่น้องบึ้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 ง เราเก็บแล้วเราเสียวใส่กระชังเรา ปลาช่อนพ่ออยู่พี่อะงามไม่รีว่ะ เปิดแล้วไว้เปิดแล้วเปิดแล้วระวัง ใส่ โอ้ เอาเสียเลยเสียเลย เอาเสียไปเกินพี่น้องย่านออก เอาช็อกเกอร์พี่น้องตัวงามบ่เด้คุณ <laughs> ช็อกเกอร์โอ้ปลาดูดฝุ่น
เดี๋ยวมันลงมานะ
บ่เสียเอาไปเลี้ยงได้นี่ ใส่ตู้โชว์นี่งามพี่น้อง
เห็นมันนะ
พร้อมพี่น้อง อ๋อมันคนละอันโยนเบิ่งออกอุ้นนั่นนั่นปลาปลาแต้ม เมียมโอ้ ปลา ยายเพียยายเพียอยู่มุมนั้นปลาหมุนหมุนตันเศร้าอยู่หมุนตันเศร้าอยู่เร็วเร็วเร็วปลาโอ้ ย โอ้ยบ่ออกปลาแต่ว่าบอลใหญ่เด้ เอาขึ้นอยู่ป่ะ
มันของแท้วะมันหัน
มันของนี่มันของนี่ปลาบอลบอลบักงามเลย บ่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 นั่นนั่นใส่เลย เอากวมฟังกันละ
รวมกันบ่
บ่กวมฟัง เสียนหลอด ถือบ่
ว่าปลดไหม
ตัวมันโดดมาหันไหมเสียนหลอดคือแล้วบัด ตามบ่
ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วเขานะ เฮ้ย ปะโท
ตัวปนอีแก่
ตัวแกงตัวแกง
ตัวแกงโอเคอยู่นี่ตัวนี้
เว้ยงามตัวนั้น โอเคโอเคอยู่นั่น
ตัวโลอยู่
เอาตัวงามอยู่สวยอุ้ยตัวใหญ่อยู่นั่นนั่นนั่นขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่น้อง
โอเคอยู่
เอาสวยสวยเสียนหลอด เอาเห็นแล้วเห็นปลาคอแล้วพี่น้อง โอ้โหปลาพี่
สี่ตัวโลได้นี่เนาะ
ดึงขึ้นดึงขึ้นงามงาม
สี่ตัวจะโลครับว่าเขาว่าถึงหา
มันงามอยู่ไหม เอา พอยเพียกับมุดคือกันเอาไปเบิ่งพอยเพียตัว ผู้นี้สีดึงบ่นี่ เฮ้ย สู้แล้วพะนะ เฮ้ย ตามแล้ว ผมมีมันบานบ่ถึง เดี๋ยวหาเบิ่งหาเบิ่งหาหายากเลยเด้ แต่บ่อนงามของเรา
งาม ปลาก็หลุดรุ่นนี้ แม่นตัวงาม ก็ได้สี่ตัวถึงห้าตัวเมียบ่ด่า
เมียบ่ด่า
บ่
สี่ห้าตัว
ตัวนี่แล่นห่อเขาเลย
ไปเก็บแล้วพุ่นเสี้ยนหลอดไปเก็บแล้ว ใสงาม
เมียห่อเขาจะเดือกไปเลย
ไปอีกเหมือนรุ่นเจ้าเตี้ย
ไป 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 ไปหาตัวเด้
เอาตึกมาได้พักหนึ่งแล้วพี่น้อง เริ่มจอบบอนกันแล้ว ปลากระบอนอยู่เรื่อยๆอยู่ ปลาตัวใหญ่ๆตัวนั้นบ้านใดอยู่ตัวมันโดด พุ้นเพิ่นก็เกี่ยวเข่าพี่น้อง รถเกี่ยวเข่าพุ้น รถเกี่ยวเข่าเต็มอยู่ เพิ่นกำลังเกี่ยวเข่าพอดี หมายสวยพี่น้อง เถียงนาน้อย เอา ลุ้นอีก ลุ้นบอนอยู่พี่น้อง บอนขึ้นกับว่านใส่ เขาแน่บ่เขาแน่ แล้วแต่จังหวะพี่น้อง โอ้ ขำฟังเลย ปะโท ปะโท เอาขึ้นเลยวะ เอาได้ โอ้ ตัวงาม ตัวงาม โอ้ ตัวงาม ตัวงามวะ ปะโท ตัวนี้แฮงหมุนคัก เอา เริ่มได้ปลากันแล้วพี่น้อง ปลาดึงขึ้นแล้ว พุ่น พุ่น ปลา โอ้ย ต่อยเอาขึ้นอีกแล้วพุ่น อ๋อ คืออยู่ยังมีบัดนี้ พอเจ้ามาเท่านั้นน่ะ ได้เลขได้กันเลยบัดนี้ โอ้ ตัวงามเลยเนาะ
ตัวนี้ตัวงามกว่าตัวหัน
โอ้ย ตัวนี้ใหญ่กว่าพุ่น พุ่น โอ้ย ใหญ่ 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 ไป ไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ต่อยพี่น้อง โอ้ย ตัวนี้ใหญ่วะ ใหญ่ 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 ป๊าด พี่น้อง พี่น้อง สวย สวย หุย กำลังออก กำลังออก ไป มื้อนี้แม่ หมานคือเก่าพี่น้อง ทีมงาน นี่แม่ สองตัวนี้ก็งามวะ เซียนต่อยพี่น้อง เบิ่ง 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 พุ่นปลาคอเราสองตัว สองตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเด้ อุ้ย เอาตัวนี้มาเก็บไปเล่ากันบัดนี้ แม่ ใกล้เคียงกันเลยต่อย สวยพี่น้อง อึ๊บ เป็นสามตัวเลยแล้วได สามแต้ม สวยๆ พุ่น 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 จ่อบอนกันแล้ว
ลงน้ำมันเนี่ย
เอา ดังไฟพี่น้อง หนาว อากาศก็หนาว จี่ปลาเลย <laughs> จี่ปลากินเลย บ่ได้ปิ้งมื้อนี้ จี่เอา กินแบบบ้านๆ ธรรมชาติเลย โอ้จุบเลยจุบเลยเต็ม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  ป้าดังจุบเลยว่ะ เอา
ปลาตัวนี้แม่
ดังจุบเลยเนาะ งามงามงาม เทียงกันพี่น้อง
ตัวหันมา
ว่านหมักไว้แล้วพี่น้อง เอามากินเขาก่อนพะนะ จี้ปลามันนี่จี้เอาบ่ได้ปิ้ง จี้กับมีกับเขาหลายแนวอยู่ห่อมานำ เอาทีมงานมา อึบอึบอึบอู้ในกินหลายอยู่เด้ เอานี่หมูย่อ ไก่ ปิ้งปลา แก้วก็มีพี่น้องเอา ไอ้เพียมากินข้าวน้ำกัน
งอเขาบ่มา
เอากินข้าวน้ำกัน แซ่บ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 มื้อนี้มา เอาทีมงาน ไอ้เพียกำลังมา พุละค่ำสองค่ำเหมือนจังสิตึกต่อพี่น้อง เอากินข้าวน้ำกันเด้อ เอาผ้ากันปั่นกินข้าวแล้วก็สิตึกต่อจักหน่อยพะนะ อีกชั่วโมงกว่าๆนี่ล่ะ กำลังหางมกันอยู่เนี่ยว่านหมักไว้ สีดึงอีกตัววะ เฮ้ยปลาตัวนี้แม่ตัวนี้แม่ตัวนี้แม่ ว้าว โอ้ยเขาว่า โอ้บ่เหลียตัวนี้ ขางามปันนี่ เพียบานเหมือนกันพี่น้องโลกตกน้ำเลยแต่บ่อนงาม โอ้ฟ้าครึ้มมาไหม พยากรณ์อากาศว่าสิมีฝนตกลิ่นๆพะนะ เอาก็บ่แน่เลยพี่น้องฟ้ามืดพุ่น ฟ้าพุ่นพุ่น มื้อเช้าแดดๆไหม วันนี้บ่มีแดดเลย อ๋อถืออีกจักหน่อยกัน ปลายังมีบ่อนให้เห็นอยู่ ไอ้เพียเราลงไปเน็กตีน เสี้ยนต่อยกะ กันนี้คือกัน เราหาปลาอยู่ ต้อยคืนนี้เลยทีต้อย แม่นบอกต้อยคืนนี้หรอ แม่ไปเบิ่งเสี้ยนต่อยพี่น้อง โอ้ยปลาคอคืนนี้ปลาคอปลาดุก ปลาดุก เอ้ยเสี้ยนต่อยมักไว้เห็นป่ะตัวนี้ ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ตัวนี้มักไว้ โอ้มักไว้มักไว้ปลาโถ สรุปผลงานเราไปในตัว เดี๋ยวเสียวลงไปเก็บให้ดอก โอ้ออกวะ เอา เดี๋ยวสิเอาลงไปเก็บให้โอ้สี่แต้มพี่น้อง งามเด้ปลาเล่าคุณ ถือว่าสวยเลยล่ะปลามือนี่ ไม้นี่โอเคเลยพี่น้องคุณ ใส่งาม เสียนต่อย เบิ่งเบิ่งเบิ่งจะเบิ่งตัวกันพี่น้อง นี่เบิ่งหัวเบิ่งหัวเบิ่งหัวพุ่นพุ่น ตัวนี้งามไปเลยเอาเก็บไว้เก็บไว้ นี่ตัวนี้ก็งาม นี่ตัวที่สวย มือนี้ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ เอา หาอยู่หากินพี่น้อง เฮ้อ รอดรอดรอดสวย เอาละ เอามันได้ได้ตัวนี้ งามงาม ขึ้นสวย เอาลงเคลียร์ ลงเคลียร์อีกพื้น พื้นนี่ก็บอนงามเด้ หัวตะลงเคลียร์ เนี่ยเพียกับเคลียร์คือกัน สู้ปะ คุลุยคุลุยวะ โอ้ยเพีย เนี่ยเพียว่าท่านคือกันพี่น้อง เราหลือเลยป้าขนาดบอนใหญ่ไหม เอากระช่างแล้วมาเบิ่งกัน ป้าต่อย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  ป้าจะไม่ได้เกิงท่านเศร้าอยู่ไหม ไป โอ้ ป้าเราได้วานตะบอดเลยปะ เอากระช่างพญาเพียมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งผลงานโอ้ขึ้นหนักดีเพีย เอ้าของเจ้าขึ้นหนักแต่ว่า เอ๊ะนี่ กระช่างนี่เป็นหนักๆวะ อึ๊บ เบิ่งของเซียนต่อยแล้วมีแต่ปลาคองามงาม เอาของเงี้ยเพียถอดสลัก โอ้ย โอ้ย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  งามคือกันงามคือกัน ปลาดุก
โอ้แม่นเรียบเลย
โอ้ใส่ใส่ใส่โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวท่านเร็วเนี่ย โอ้ท่านอีกได้โอ้ย งามปอตัวไงตัวไง ปอใหญ่ครับปอ ปอพี่น้องโอ้ย โอ้ยใหญ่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  ได้ดีว่ะ ได้อีหลี แม่ปิดปิดเอ้ยเพี้ยของท่านได้ปิดเด้ โอ้ข้าวเบิ่งกระจังไฟเพี้ยอยู่แม่เสี้ยนแต้มดึงขึ้นแม่ ป๊าดปลาคอตัวนี้ไหมพี่น้อง เบิ่ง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 
ตัวนี้นะตัวมันเปลี่ยน
ป๊าดตัวนี้เนาะโดดเนาะ ป๊าดใหญ่ใหญ่ใหญ่ สุดยอดเลย ป๊าดแต้ม เอ้ยแต้มเฮ็ดจนได้พี่น้อง เอาไงขักกมูนี่ละตัวนี้
ตัวนี้ละตัวนี้เต้น
สุดยอด
ตัวเต้นได้แล้ว
อุ้ยขอบลมขอบลม
มาเด็ดขึ้นเลย
ใส่ใส่เที่ยหลอดไปทางนอกเอาหลอด เอาหลอดไปมีหิ เราไป จอบบอลทางนอกก็ได้ หมานสุคนมือนี่ โอ้ใส่งามใส่งามหิ สู่จอบอลก็ได้ด้วยดิ โอ้จอบอลทางนอกไง ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ เอาโอเคโอเคโอ้โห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 หมานสุคนพี่น้องมือนี่ หาอยู่หากิน ปลาคอใหญ่ดึงขึ้นแล้วเสี้ยนแต้มก็ถือว่า สุดยอดได้แล้วตัวมันโดดนั่นล่ะ ถือว่าหมานละพี่น้องมือนี่ เอาจังน้อยก็จีพากันกลับ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ